สวัสดีครับ โอ้ เดินทางมาครึ่งค่อนวันครับ โอ้ ออกมาจากบ้านก็สายๆครับ มาถึงนี่ก็บ่ายๆ เกือบบ่ายโมง สามร้อยกว่าโล เพื่อคันนี้ครับ เกียร์มอเตอร์ เหมือนเดิมพี่น้อง โอ้ มาฮอดกรุงเทพนะครับ อ่า อยู่เขต อ่า เมื่อกี้ไปจอดอยู่หน้าวัดเสมียนนะ จากนี่ไปวัดเสมียนก็ประมาณสามโลครับ วัดเสมียนนารีนะครับ ผู้ใดอยู่แถวนี้สิรู้จักครับ แต่ว่าผมนี่นานๆได้เข้ามาทีครับแถวๆนี้ กำลังดูรถครับ ก็เครื่องดี ค่าทรงซีอะไรดี กระบะไม่มีผุครับ แต่ว่ามันจะเบรกต้องเช็คนิดหน่อย กระบะไม่มีผุเลยนะทุกคน แบบนี้ทั้งผืนครับ บ่มีผุครับ กระบะบ่มีผุเลยครับ ดูดูคัสซีดูช่วงล่างครับ คัสซีไม่มีสนิมเลย ไม่มีผุเลยเครื่องติดง่าย แต่ว่าระบบเบรก ยางก็ ยังดูดีอยู่ครับข้างนี้ ดูข้างนี้ ยางก็พอใช้ได้ครับ
ได้อยู่ อาการมัน
แผงประตูครบครับ แต่ว่าไม่ได้ทำความสะอาด เครื่องดีน้ำไม่ดันครับ ไม่มีไอ แต่ว่ามี อ่า ไปกินน้ำมัน ไปกินฝานิดหน่อย น้ำไม่ดัน
เรื่องนั้นก็มีบ้างธรรมชาติ
แต่ว่าเบรกบ่อยู่นี่
เอ้ยยังไง
เบาะไม่ขาด
แล้วมันจะซ่อมเบรกยังไง
ฮะ
มันจะซ่อมเบรกยังไง
เราจะซ่อมเบรกยังไง รถเบรกบ่อยู่
อืม
รถเบรกบ่อยู่ขี่ในกรุงเทพเขาก็ขี่ต่ำแล้ว นี่ครับ ติดง่ายครับ ง่าย พวงมาลัยก็เบาอยู่ครับ มีจุดนี้จุดเดียวนะ เท่าที่เห็น แล้วมีตรงนี้นิดหน่อย น้ำก็ไม่ดันครับ ปกติครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มอยู่แล้ว มันก็วนปกติ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดัน
เวลาบ่ลองขอน้ำมาเติมเออจะดึงเบิ่งก่อนจะดึงเบิ่ง ก่อน
แต่ว่าเบรกบ่อยู่ครับภาษีขาดสองเดือนนะดิ
อืม ถามมึงวะ
ภาษีหกสองขาดสองปี
ขาดสองปี
เออ ขาดสี่ปี
เอาบ่ได้ดอก
อ่ะ เอาจะถามเขาว่าอย่างไรสัน
มันว่าเพิ่งขาดสองเดือน
แม่นบ่หรือเขาต่อมาบ่ทันได้ติดบ่
นี่มันก็จะเป็นลุ่มเบรก
หมอล่มบ่ป่า เหยียบมันมีบ่สัน บ่มีเลยเพราะว่าหมอล่ม
มันมันมันอยากตื้อนะตามจริงมันน่าจะอ่อนนะ
น่าจะเป็นก็หมอล่มเหรอ แต่ว่าไฟเลี้ยวมันไม่ติดครับไฟเลี้ยวไฟถอยไม่ติด เออไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากไม่ติด แล้วก็เบรกไม่อยู่ครับ ปัดน้ำฝนใส่ได้ปะ
แต่ได้ไม่น้ำก็ อยู่บ้านบ่มี
แต่ว่ามันเบรกไม่อยู่นี่เหตุจังได
มีแหละประเด็น บ่มีไฟเดียวบ่พอไปได้อยู่
อู้ไฟเลี้ยวบ่มีครับนั่งเทียบบ่ได้แล้ว
ยากแล้ว
บ่ไปนำเด้อเว้ย
มันบ่ยากดอกว่าเพิ่นไปเดียว มันยากเนาะเบรก
ยากมันดี
เออ
แม่นมันยากนำเบรก
อืมไปเดียวไม่ยากดอกเอาดึงดึงดึงออกก็ รอมัน
ฟิวเนาะ
เออ
น่าจะเป็นกับฟิวน่ะ
เราไฟมือมันติดเบิดเลย
ฮะ
เราไฟมือมันติดมัน
แม่นไฟตาไฟหยังมันติดเบิดอยู่ ก็คือ เบรกบ่อยู่ครับ น่าจะเป็นกับระบบหม้อลม และบ้านี่สิไปหาซื้อไสละบัดนี้ ปิดฝานี่ลงไว้ดิ แต่รถก็ สภาพก็โอเคอยู่ครับแต่ว่า อยู่ที่ราคาแหละว่าป๋าจะว่ายังไง มันระบบเบรกมันบ่ได้ไหมครับพี่น้องมันต้องไล่เบรก ไล่เบรกใหม่ก็แล้วก็ อ่าไล่ระบบไฟนิดนึงครับไฟ ไฟเลี้ยวมันบ่ติดครับ เดี๋ยวให้ป๋าเบิ่งว่า ป๋าสิเอาจั่งใดก็ ที่จริงเราก็ซื้อรถเก่ามันก็ต้องมีแน่นะครับต้องเก็บงานนิดหน่อยแต่ว่าป๋าสิ ถูกใจบ่แค่นั้นแหละสภาพรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูป๋า ตัดสินใจดูว่าป๋าจะเอายังไง ฮะ
ไหวไหม
<laughs> ถามไหม
ถามยูทูบ
<laughs> ก็บอกแล้ว มากันสี่คนครับเลย ลูกเขยพี่เรากับลูกสาวกับพี่เราครับกับผมครับ เดี๋ยวรอดูป๋าจะว่ายังไง กระบะสวยมาก ถ้าชี้ขาด สองเดือนครับ เดี๋ยวดูป๋านะครับว่าเพิ่นสิคุยราคาซ้ำใดนะครับจะคุยราคากันได้หรือเปล่า ก็อันนี้ให้ให้เล่าตัดสินใจครับเพราะว่ารถแบบนี้ผมไม่ค่อยถนัด ดูพื้นครับโอ้ยบ่มีสอดเลยไหม พื้นงามอยู่ อยู่ที่ป๋าครับปล่อยให้เราตัดสินใจเองครับเพราะว่า เราไม่ถนัดเราก็ ไม่กล้าที่จะ ตัดสินใจหรอกว่า ไหวไม่ไหว <laughs> ต้องให้พี่เราครับแกเป็น คนซื้อนะครับ แกซื้อมาหลายคันแล้วก็สิฮู้ตัวว่ามันพอเอาหรือบ่พอเอานะครับ เบ็ดเสร็จคันนี้ถึงบ้านนั้นก็จะ บ่ตกไปหกหมื่นพุ่นบ่ หกหมื่นกว่าพุ่นบ่ นะแต่ต้องดูว่าจะต่อรองกันได้มากน้อยแค่ไหนครับ ถึงบ้านน่าจะมีหกกว่ากว่าครับ แต่สำคัญมันขับไปไม่ได้เลยครับ ถึงว่าจะถึงว่าตกลงเอาก็ยังเอากลับไม่ได้ครับเพราะว่าน่าจะต้องรอรถสไลด์มาเอาไป ถ้าว่าตกลงเอานะ ก็ต้องเอารถสไลด์ไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าขับกลับไม่ได้หรอก เพราะว่าเบรกไม่อยู่ไฟไม่ติดเราซ่อมอยู่นี่ไม่ได้หรอกครับซ่อมอยู่นี่อีกวันหนึ่งก็ไม่เสร็จหรอกแต่สิเล่นหาซื้ออะไรจักร้านอะไรอยู่ไส ถ้าเอาไปก็ต้องขึ้นรถสไลด์ต้องมีบวกค่าสไลด์อีกครับ เนี่ยถ้าบวกค่าสไลด์แล้วตกไปหกสิบกว่า ทั้งค่าไปเช็คอะไรอีกก็ หกสิบกว่านี่ไม่รู้กว่าเท่าไหร่เลยพี่น้อง เพราะว่าเท่ากับแค่คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับ ไหนจะค่ารถสไลด์เนาะไหนจะค่าซ่อมเบรกซ่อมอะไรอีกซ่อมไฟซ่อมอะไรอีก ทั้งอย่างอย่างงามสามเส้นครับอีกเส้นหนึ่งฝั่งนี้ก็บ่งามครับล้อหน้า เดี๋ยวรอเบิ่งป๋าจะเข้าครับให้เพิ่นคุยกันก่อนเพิ่นสิว่าจั่งใดพุ่น
นี่นี่บ่รถไฟฟ้า
เออเจ้าเคยเห็นบ่รถไฟฟ้าพุ่น
มันใช้หยังใช้ไฟฟ้าบ่
ใช้ไฟฟ้าแล้วเนาะ
นี่บ่สุดสายยี่สิบบาท
บ่ฮู้คือกันสุดสายจักบาทแล้วบ่ฮู้แล้ว
โอ้ยคือมันข้าวๆอยู่นั่นดิ
สุดสายจักบาทบ่ฮู้แล้วฮู้รถรถไฟฟ้า ไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
แต่มันก็ บ่ไปมันก็บ่เพียงหรอกว่า
ย่างไปส่องเบิ่งอีกแล้วครับ ตัดสินใจบ่ทันได้ ส่องเบิ่งอีกแล้ว เออส่องเอาส่อง ส่อง ส่องแต่ยังบ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ ราคาตึงหน่อย เพราะว่ารถต้องมีเก็บแล้วก็มีค่าสไลด์ว่าซั่นคิดไปคิดมาแล้วป๋าบอกว่าย้านมันราคาสูงครับ